มันเป็นหูเลยเนาะเกี่ยวมันเป็นกลเด้อมันกลก็สิเก่าอีก
มามื้อนั้นว่าบ่ทันได้ฝัน
บ่
มื้อนี้ฝันแล้วบ่
ฝันแล้ว นี่เรื่องความฝัน
อืม
ฝันมื้อใดจ้า
ฝันเมื่อวานหรือเมื่อก่อน
มื้อนั้นได้แต่
เมื่อก่อนเมื่อก่อน
มื้อนั้นได้แต่เลขกันอิหยังดวงจันทร์
อืม
เห็นในดวงจันทร์
เห็นในดวงจันทร์
เอาอันนี้ฝันบ่
อันนี้ฝันฝันแล้วอืมพอดีเลยบาน
อันนี้ฝัน
บ่เลขดวงจันทร์ได้ไหมเดี๋ยวกำลังอัน
อืม
เอา
เลขดวงจันทร์ไหมค่ะ
เลขดวงจันทร์สองเจ็ด
บ่เห็นบ่หรือว่าฝัน
เห็น อันนี้เบิ้งก็พุ่นแล้วเมื่อวันเพ็งอย่าง
ฮะ
อีโมงมีสี่หน่วยพุ่นเนาะ
อีโมง
เออ
มีสี่หน่วย
สี่หน่วยแล้ว เออมันจะเป็นแปดแปด
มื้อออกพรรษา
เออ
คืนวันเพ็ญ
วันเพ็ญ
ตั้งเลี้ยวขึ้นไป
ก็เหลียวนั่งเบิ่งมันจังซี่แล้วนี่โอ้มันก็หลายหน่วยแต่ที่เบิ่งเลขอยู่ก็หน่วยไปหน่วยหนึ่งมีสองหน่วยหนึ่งมีเจ็ด
เบิ้งดวงจันทร์
บ่ได้ฝันอันนี้เห็น
เห็น
ของแท้เลย
เออ ของแท้
เอาดวงจันทร์มีหน่วยเดียวมาสิเห็นสี่หน่วย
ลังเทีย หน่วยหนึ่งที่เป็นเก้า
หึ
หน่วยหนึ่งที่เป็นหกก็มี
เอา
แต่มันพอสังเกตได้หมู่นั่นมันบ่ชัดคือสองเจ็ด
โอ้สองเจ็ดนี่เห็นชัด
เห็นชัด
อันนี้เห็นในดวงจันทร์บ่ได้ฝันเนาะ
เป็นเลขเห็นอยู่ดวงจันทร์
เมื่อนั้นเห็นในดวงจันทร์ว่าได้ฟัน คือหมดสุดออกสามเที่ยเขาเอาจังนี้แหละก็ต้องจันทร์กันนั่งมือ
ค่ะ
บ้านนี้เพิ่นนั่งอยู่นั้นแม่งหอยเพิ่นพูดมาแต่ป้องพุ่นอาลาดอาลาดมาเป็นแบมือใสนั่งอยู่หันหันนั่นเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวลงมาจับมือปับนี่
ค่ะ
แมบแมบแล้วก็บินขึ้นขึ้นพุละขึ้นไปไปพุละแต่ว่าบ่จับดอกกาย เดน้ำอีกเลี้ยวขึ้นมาอีก
ก็ขึ้นมาหาอีก
เออ ขึ้นมาอีกเทื่อสามยังค่อยบ่ขึ้น
อืมบาดนี้ความฝันเด้จ้าบาดนี้ความฝันเป็นจั่งใดฝันว่าจั่งใดก็ค่ะ
อันฝันนี่ ลงไปในสาน้ำ
ค่ะ
แบบแบบงวดก่อนแบบไปกินกล้วยก่อนนี่
ครับ
ทำนองเดียวกันนั่นนั่นมันขึ้นรถขึ้นคู่สูงจังปลายไผ่นี่
ครับ
บูปลาไปตัวได้น้อยเป็นขี่ลงทางใต้พุ่นแล่นนลาดพุ่นเขา
ความฝัน
เออ ในความฝันงวดนั้นอันนี้ก็ฝันว่าเจ้าของลงไปตำนั่นเลิกเลิกเลิกจริงลงไปตำมันหิวน้ำมาสิไปส่วนน้ำกิน หาหนึ่ง
หึ
ส่วนน้ำหาหนึ่งเอามาซิมซิมนี่ก็แซ่บอยู่ดอกน้ำเลยตีหาหนึ่งบัดขึ้นมาบัดเห็นปลานอนตององอยู่ในแก้ว ก็เลยตีอันแปดศูนย์ไหน
ปลานอนอยู่ในแก้ว
เออพดตององอยู่ในแก้ว
ปลานี่ก็ตีเป็นแปด
อืมปลาแปดแก้วเป็นศูนย์ คันสิตีไปสิ
ปลาแปดแก้วศูนย์
เก่ามันก็สิหลายพุ่นเนาะ
ฝันซ้ำนั่นบ่
เออนี่ก็มัน
สรุปแล้วว่าได้อีตีเป็นตัวไหนเนาะแปดศูนย์ตัวเดียว
เออแปดศูนย์ตัวเดียวมากแห้งอยู่
อืม
มาแค่
เราก็มามาแยกออกใส่แปดห้าศูนย์
แปดห้าศูนย์
เออสามตัวได้แยกให้นั่นนั่นแยกให้แล้วนั่น
อันนี้ฝันล่าสุดนั่นบ่
ฝันล่าสุด
เออล่าสุด
ล่าฝันล่าสุดแล้ว
ปกติถ้าพ่อใหญ่ตองฝันนี่ ถ้าเราจำความฝันได้นี่ มักสิแม่นเด้
แม่น เป๊ะเลยแม่นบ่ค่ะ
แม่น แต่ถ้าถ้ามาถามถ้าเราบ่ฝันเราก็จำบ่ได้เราก็สิว่า
บ่ได้เครื่องเครื่องกลางกลางๆลุกขึ้นมาลืมเลยนั่นแล้วเลยหมู่นั่น
จำบ่ได้
เลขก็บ่แม่นพร้อม
บ่บ่ได้บ่ได้บ่ได้
บ่ได้
ฝันก็
คันจำได้แม่นละทีนี้
ค่ะ
อืม
อันนี้ฝันได้แม่นเลยเนาะจ้ะ
เออเออ อันนี้แม่นคักเลยเดี๋ยวเฮ็ดปลาอยู่ในแก้วมักคักจังว่าเนาะ
อืม
มาคัก
เออคดเจ้าห้องบ่โทว่า
โอ้ปลาอยู่ในแก้ว
ไปตีเลขก็น่าก็เลยตีแปดศูนย์ให้
เอาตีตัวใดเขียนให้แน่จ้า
นั่นเลยเขียน
เขียนใส่เขียนใส่ดินให้เนี่ย
นั่นเด้ฝากแม่นั่งธรณีไปเลย
เอาบ่ โอ้
เอาเอาไม้วิเศษนั่นนะ
เขียนเขียนใส่นาง
ฝาก ฝากแม่ทางแม่นาง
ฮะ
ธรณีนี่นะ
ธรณี
ไม้วิเศษนั่นนะไม้วิเศษนั่นนะ
งวดนั้นเราก็เขียนใส่ดินแบบนี้แหละ ออกทั้งบนทั้งล่าง
นี่ตอง
ถือทั้งสามตัวทั้งสองตัว
อืม
นี่ตอง
ฮะ
อ่า
เอาไม้วิเศษเขียนไว้เด้อ
เอาเอา
อ่า
นั่นน่ะไม้วิเศษแล้วนั่นน่ะเออนั่นน่ะไม้
โอ้นี่ไม่เท่าเราเนี่ย
ไม้กายสิทธิ์ตัวนี้
วิเศษแล้วเออ ไม้กายสิทธิ์หัวก็เห็นของเราได้นี่
เอา ความฝัน
โอ้
เออ
ปู่ฤาษีตอง
นี่อย่างไร
เอา
ไม้กายสิทธิ์
เขียนยังไงบ้าง
อืม
เรียกยังไง
อืม
แปดเฮ้อพี่น้อง จะบะเชียงบ่
อ้าว
แปดศูนย์
อืม
โอ้ ตัวเบิ่งกึ่ง
เลขมักบ่พ่อเนี่ย
ตัว
เออ
ตัวเดียวแล้วเตะ
เดียวเลยบ่
หืม
เดี๋ยว
ฮะ
ตัวเดียวโคโล
เออเดี๋ยว
เนี่ยว่างันคือว่าเอาอีหยังมีหาอีหยังอยู่
เออตีตีตีออกให้
อันนี้ให้สองตัวก่อน
โอ้สิตีออกให้
เออตีตีออกให้
อ๋อเพิ่นเน้นสองตัวบัดนี้เพิ่นสิมาเน้น
สามตัว
สามตัวบัดนี้ เอา
สามตัว
ห้า
เขียนลงไปแล้ว
อืมโอ้ยนับไปใส่นอกบ้านเนาะเขา
เอาเงี้ย
ไม่ยังระบาดเนี่ยยับเข้าป้าระ
ป้าบ่เนอกกู
อืม
บาดนี่
โอ้ห้าห้าศูนย์
อืม หมุนไปเลย
เอาคือบ่เขียนมาทางข้าง
เราไม่เคยเขียนลงห่างจักเถี่ย
เรามักสิเขียนตัวเลขแบบนี้เด้
อืมแล้วมาตรงๆเนาะ
เขียนตัวเลยข้างใต้
เรามาเขียน
เออ
เขียนลายลง
ไล่ลง เอาเอาหมองได้บาดนี่
เอาเอาเอา
อ๋ออันนี้ก็ได้บ่
เอา
นี่รอบนี้เขียนแปลก
อืม
อันนี้ก่อน
นี่ยังไงนี่ยังไงบ่ห้า
หาหนึ่ง
ห้าหนึ่ง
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 อืมไปเปิดน้ำ
แปดศูนย์ห้าศูนย์ห้าหนึ่ง
อืม
เอานี่เราคัดแยกออกมาให้แล้ว
เอาเดี๋ยวพี่น้องที่เห็นบ่ชัดเนาะเดี๋ยวเขียนเขียนให้เบิ่งไหม
เดี๋ยวให้
เขียนให้พี่น้องเบิ่งไหม
อันนี้
เพิ่นจดให้นะคะท่านผู้ชม
แยกออกจากอันนี้เด้อ
อืม
ตัวได้ค่ะ
อันใดครับ
แยกนี่สามตัวนี้แยกออกเอาตัวนี้ไปใส่
แยกแบบใด เอาหาไปใส่
เออ
เอาหาไปใส่แปดศูนย์นี่บ่
เอาหาไส้ตัวใดค่ะ
เออ หาใส่แปดศูนย์
อ๋อหาใส่แปดศูนย์
เป็นแปดเป็นแปดห้าศูนย์
ก็สิเป็นแปดหาศูนย์เนาะ
อืม เออ
เอาเอาเขียนให้พี่น้องเลยนี่
ห้าแปดศูนย์
อืมอืมเอา
เอาเครื่องพิมพ์ พิมพ์เลย
เอา
โอ้อันนั้นแปดห้า
โอ้
อ๋
ศูนย์
เออ
แปดห้า
อ
โอ้ย
ศูนย์เรา
อ๋อ
เข้าใจแล้วนะแม่เนาะ
เขียนตรงลงไปเข้าใจแล้ว
เราคือเฮ็ดดีใช่ไหม
เออ
อันทางนี้หาหนึ่ง
แปดห้าศูนย์มันเนี่ยคันแยกมาจังสี่มันสิเป็นแปด
อันนี้หาหนึ่ง
เออ
ศูนย์แล้วก็หาหนึ่ง
เอ
แม่นแม่นแม่น
ค่ะ
อ
มันตีกรอบไว้ให้
โอ้
อืม
แล้ว
เอาเขาเขียน เขียนเขียนไม่เขียนตัวนี้ให้
หนึ่งศูนย์
ปั๊บ
พี่น้องเบิ่ง
หนึ่งศูนย์
โอ้หนึ่งศูนย์
เดี๋ยวเบิ่งให้เราเขียนให้หมดกันตลอดน้ำเล่า
อย่าลืมเลขอันเห็นในดวงจันทร์เด้อ
อืม
สองเจ็ดแหม
อ๋อ อันนั้นหนึ่ง
หนึ่ง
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 เออหนึ่งหนึ่ง
อืม
สองเจ็ดเดี๋ยวพี่บอกว่า
อืม
อืม
เอาบาน
ยังมาแล้วยังบ่มา
โอ้รอมาที่หลายเถอะเนาะกู
มันสิหลายแต่แล้ววะ
ปาด เลขคือหลายตัวแถ FC ว่า
บอกว่าอันนั้นเห็นในดวงจันทร์
ก็เอาตัวพิเศษเอาพี่น้อง
แล้วก็ตัวตัวฝันนี่มีตัวเดียว
ปึ๊บ
อะไรล่ะบาน
แปดแปดเป็นเดียว
ฮะ
แปดแปด
แปด
แปดแปดเนาะ
อ๋อแปดแปดเลขเห็นในดวงจันทร์
อะไรอีกบาท
อืม
อืม
สองเจ็ดบอกเห็นในดวงจันทร์นาน
สอง
นี่
โอ
เจ็ด
้
อืมครบ
ใส่ใส่
ฮะ
เอาทีนี้
เออบาทนี่
เบิ่งออกปะเนาะพี่น้อง
แปดแปดแปด มันมีสี่หน่วยก็เป็นแปดซะซะ
เอาเขียนน้ำเฮา
เออ
มันติดกันอยู่เนาะ
เนาะ
หืม
โอ้
เออ
อ๋อมันติดกัน
ดวงจันทร์สี่หน่วย
เออ
คือเลขแปดติ
มานั่งลงมาเก้าทีนี้ให้
เออ
เอากระดาษให้เราโชว์เลย
เอา เขียน
อ
เอาอัน
เขียนแล้วแล้ว
ืม
กระดาษลอกไว้แน่
อ่า
เขียนแล้วแล้วเดี๋ยวให้
พี่น้อง
อืม
ให้พ่อใหญ่เราตีให้
เอากินให้เราเลย นี่มันคอยจะแม่นมาทีนี้
อ่ะ
เอา
จดให้ลอกให้คัดให้แล้ว
มันมันเด้องวดนี้เด้อ
เขาไปตลาดพ่อค้าน้อยแล้วเห็นยิ้มปุยๆว่ะ
ถูกต้องบ่ถูกต้องบ่
ฮะ
หืม
มันเบิ่งอยู่ต่อแบบ
มาไหนก็
ฮะผู้ใดเห็นก็
มึงน้อยไว้แขก
ยิ้มปุยปุยเลย
เออ
เห็นเลขอ่ะ
เออ มันท่วงเลยมาเศร้านี่อ้าว
อืม
พากันเบิ่งอยู่ดิเบิ่งอยู่ครับ มัน
อืม
คิดว่า
พระเจ้าเห็นเลขยิ้มปุยปุยๆเลยติ
เออเบิ่งผู้ปานละ
เพิ่นถือน้ำบ่ล่ะ
อืม
ก็เลยบอกมันซื้อเอาได้ดอกแปดศูนย์กันดอก
ว่าจะได้ก็พ่อบอกว่าจะได้เกาะ
เออ บอกให้ซื้อเอาแปดศูนย์
แปดศูนย์
อ๋อ
เออ
เน้นตัวนี้ป่ะจ้า
เออ มักก็นี่ละมักแห้งอยู่แล้วนี่
อืมมาแข่ง
อืม เป็นตัวเลขมักแห้งนะคะ
หมูนั่นมันบ่มีตัวมักปานใดมันมามักแปดศูนย์อยู่
แปดห้าศูนย์
มาแข่งที่สุดคือแปดศูนย์
แปดศูนย์
เออแปดศูนย์
ถ้าสามตัวก็แปดห้าศูนย์
ห้าหนึ่ง
เออแปดห้าศูนย์
หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่ง
ครับ
แปดแปดแล้วก็สองเจ็ดอ่ะ
สองเจ็ดนี่เห็นในดวงจันทร์
ครับ
อืม
อ่ะ นี่นะคะ เป็นแนวทางของ
พ่อเหรอ
ฤาษีตองนะคะ
เดี๋ยวด้วยค่ะพ่อ
อ่ะ ขอบคุณฤาษีตองเนาะค่ะสำหรับแนวทางในงวดวันที่หนึ่ง
เออได้จำนี่ละอืม
เป็นแนวทางเนาะไงเนาะ
ให้ FC โชคๆมันหมานสุกูสุคนเนาะขอบคุณ
เออ
ฤาษีมีหยังจะฝากถึง FC ที่ติดตามบ่จ้า
คุณพ่อค่ะ
โอ้ยจากระดอ
ฝาก FC อยู่บ่ค่ะ
ให้พรเพิ่นเนี่ยให้พร FC
เออว้ายไปมันบ่ได้ไปหน้าพ่อนะไปเอากระถายายดี
ยังอีกระบาด
มาทองมาอ่านพอยังแม่นหมดเลยสู่ควนหนักสู่ควนหยังเราเลยล่ำกับเก่งอีกครับเท่าๆดอกขี้เมา
อ่ะ
โอ้ยเราล่ำไม่ฟังกันแม่น
โอเค
เอา
อ่ะ
เออ
ครับผมอ่าพระเจ้าตองครับผม ขอบคุณอะไรนะครับ
ขอบคุณค่
ขอให้
ขอบคุณครับ
ะ
โชคดีเด้อทุกผู้ทุกคนเด้อให้อยู่ดีมีแห้ง
สวัสดีครับ ครับ
เออ
นี่ละพรสาธุ
เออเจริญ
ให้อยู่ดีไม่แห้ง
สาธุ
ให้ขอเจริญก้าวหน้าไป
พี่น้อง
สาธุ
มีโชคมีลาภ
โชคให้หมาน
ความเจ็บใหญ่ได้ความไข่ใหญ่มีเด้อ
ค่ะ สาธ
สาธุสาธุสา
สาธุสา
ุ
ธ
ธุ
ุ
ยังแม่นหมดเลยสู่คนหนักสู่คนหยังเราเลยล่ำกับเก่งอีกครับเท่าๆดอกขี้เมา
อ่ะ
โอ้ยเราล่ำไม่ฟังกันแม่น
โอเค
เอา
อ่ะ
เออ
ครับผมอ่าพระเจ้าตองครับผม ขอบคุณอะไรนะครับ
ขอบคุณค่
ขอให้
ขอบคุณครับ
ะ
โชคดีเด้อทุกผู้ทุกคนเด้อให้อยู่ดีมีแห้ง
สวัสดีครับ ครับ
เออ
นี่ละพรสาธุ
เออเจริญ
ให้อยู่ดีไม่แห้ง
สาธุ
ให้ขอเจริญก้าวหน้าไป
พี่น้อง
สาธุ
มีโชคมีลาภ
โชคให้หมาน
ความเจ็บใหญ่ได้ความไข่ใหญ่มีเด้อ
ค่ะ สาธ
สาธุสาธุสา
สาธุสา
ุ
ธ
ธุ
ุ
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ